สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน map อ่า Blox Fruits นั่นเองนะเราก็กลับมาสู่ Blox Fruits อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แม่งไม่ได้รับเดตมาเป็นร้อยล้านชาติแล้วนะครับ ก็นะครับ วันนี้ว่ากะจะแค่ฟาร์มไว้เฉยๆไม่กะอัดนะหลังจากที่ผมก็หายไปนานเหมือนกันนะครับอาทิตย์หนึ่งได้เนาะ อ่าก็โอเคนะครับก็ผมจะมานั่งไอ้นี่แหละ นั่งล่าฉลามนะครับ กะจะว่าแบบ สองพันห้าร้อย ก่อนแล้วค่อยมาล่านะก็ แหม เห็นมีอาวุธใหม่น่าสนใจดีนี่สมอใช่เปล่าเออไปดูวิธีทำมาแล้วก็เลยอยากจะลองล่าดูนะว่าแต่เรือกูอยู่ไหนเนี่ย เอาที่เสกเรือมาอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นนะ เออ ว่าจะลองดูนะว่าจะไหวเปล่าบอสฉลามนะ จริงๆเขาใช้ไอ้นี่นะผลแมกมาในการล่านะแต่ผมอยากจะลองดูว่าผลสโนเนี่ยมันจะล่าไหวหรือเปล่า <laughs> เอาเอาไอ้นี่ดีกว่าเอาเรือฝั่งนี้ดีกว่า ไหนดูดิ มันมีเรือใหม่ด้วยนะสองลำใช่ปะอ่าใช่เหมือนจะมีเรือใหม่มาสองลำนะเอา นี่มาแล้วกันไม่รู้เรือของใครก็เอามาเถอะของลูฟี่มั้งเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีกี่ระดับนะกี่เลเวลนะระดับความอันตรายนะครับ แต่จะไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบอสมันจะออกบอสไม่ออกเราจะไม่หยุด ตัวเล็กตัวน้อยก็เอาหมดนะเออเปิดหาคีย์ด้วย เก็บให้หมดนะฉลามทุกตัวเลยนะตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวย่อย ตัวกระติดติดหนึ่งเราก็เอานะ <laughs> เอ้ยไหนดูซิมีอะไรเหมือนเหมือนจะมีคนมาล่าก่อนหน้าผมนะ อันนี้คนไทยก็คุยกันปล่อยเข้าไปนะตอนนี้มันแบบคนเขากลับมาเล่นเยอะมากเลยนะตอนนี้หนึ่งล้านคนนะที่เล่นนะหนึ่งล้านสองแสนเลยนะแบบนี้แมปเดียวนะ อัปเดตทีคนเล่นเยอะจังวะ <laughs> สงสัยคนเขารอคอยคอยรอรอนานนานเหลือเกินนะ เฮ้ยข้างหน้ามันเรือใครเนี่ยเรือเร็วนี่เรือเอส ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ไปขโมยเรือชาวบ้านเขา เพราะผมไม่ได้ซื้อนะครับมันก็เลยแบบว่าไม่มีนะและ ฉลามเนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยเฮ้ย คนอยู่นี่มึงไปตีเรือกูทำไมอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงด้วย นี่ฉลามแรงยังวะ สแต็กผมยังไม่ได้อัพนะ ยังไม่ได้อัพนะเก็บไว้กะจะอัพทีเดียว ไหนดูซิเราได้อะไรนะฟันฉลามใช่ปะ มันต้องใช้ฟันฉลาม กับอะไรนะกับฟันของบอสอะนะเราต้องนั่งคาบของก่อนนะ เรามาลองล่าดูนะผมจะลองล่าไปเรื่อยๆนะไปไกลๆไปไกลๆไม่มีกี่เลเวลนะอ่านับจากตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เราอยู่เลเวลสองนะครับความอันตรายระดับสองต่อไปก็คือระดับสามนะครับสี่ ห้า หกมีทั้งหมดหกระดับเหรอ ถ้ายิ่งไกลน่าจะยิ่งบอสเกิดง่ายสินะ ขนาดลูกน้องมายังแรงเลยบอสมันจะเหลืออะไรวะเนี่ย ลูกพี่มันอยากกระเทิบกูจมตีนมานี่ ฮะเอ้ย เปิดมาก็ล่อเลยนะ คลิปเราไม่ทำส้นตีนเลยนอกจากมาถึงก็ล่อเลยนะ <laughs> ล่อแหลมล่อแหลม มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ผลเลยนะ ผลมังกรก็เปลี่ยนนะ รูปร่างเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปหน่อยเดียวเองนะ อ๋อผลมังกรนิดเดียว อันนี้ก็นิดเดียวที่เปลี่ยนไปนอกเหนือจากนั้นคือแปลกหูแปลกตาหมดเลยนะ เออผลปีศาจ ผลเสือผมหายนะ ไม่รู้หายไปไหน เออผลเสือหาย งงที่ป่ายผลเสือกูเก็บไว้อยู่ดีก็หายเฉย สงสัยโดนแฮกครั้งก่อนมั้ง มันเอาผลเสือผมไปได้ อืม ได้แค่ผลเสือผลเดียวแหละมั้ง ไอ้ห่า ผลห้าสิบบาทเองมั้งที่เขาขายกัน กะเก็บไว้ให้มันดูโกโก้ เอา ทำไมไม่เห็นมีฉลามมาเลยว่ามาเรื่อยๆเลย เอ้ย มาแล้ว อู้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 ทำไมบอสมันแรงจังอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูรู้แล้วทำไมเขาถึงทำไมเขาถึงบอกว่าให้ไปที่สูง อ๋อโหโหโหบอสมันแรงจังวะ โอ้สองตัวด้วยเหรอตัวเดียวก็แย่แล้วไอ้สัส โคตรแย่เลย โคตรเหี้ยเลยอ่ะ ถึงปะหมัดถึงนะ แต่ skill ผลเราไม่ถึงนะครับ เฮ้ยถึงอยู่นี่ ถึงอยู่ถึงอยู่หน่อยนึง หน่อยนึงมันนับปะเนี่ย อู้ตายตายตายกูตายกูตาย ไปหาผล ไปหาผลอื่นมาสู้ดีกว่า โอ้ตายสู้ไม่ไหว ไม่น่าแหละทำไมเขาถึงใช้แมกมาในการล่าเพราะว่ามัน skill ไกด์นี่เอง ไอ้นี่ปะ Shark Hunter นี่แหละเออของคราฟ ของคราฟสองอย่างนี้นะที่เราต้องใช้ สามอย่างนี่มันจะมีพอเราได้สองอันแล้วอีกอันนึงมันจะปลดล็อกนะครับอันนี้ยังไม่ปลดล็อกเพราะเรายังไม่ได้ของ ว่าจะล่าเลยแหม่ น่าเสียดายผมยังไม่รู้เลยนะว่าว่าผลแมกมา มีเปล่าวะก่อนอื่นเลยคำถามง่ายๆมีเปล่ามีไหมมีไหม มีไฟมีน้ำแข็งมีทรายมี diamond มีแสง อ่ามีผลชอบ เดี๋ยวผมเข้าสองหน้าจอเอาไอดีไก่มาช่วยนี่ก็ได้นะครับช่วย โอเคในที่สุดก็เจอนะครับ แต่ไม่รู้ของใครนะ ไม่ใช่ของผมแน่นอน ตามสันนิษฐานไว้นะก็คือมันสามารถลาดได้นะ ไม่รู้จะจริงไหมครับ เดี๋ยวจะลองดู แล้วมาเจออะไรกับ พายุด้วยเนี่ย โอ้ย ไอ้ ฉลามเหี้ย เกะกะว่ามึงอะ ต่อไป ผ่าลงแต่หัวกูน้อยเหี้ย พยายามเลี้ยงมันเอาไว้ คูลดาวน์ skill นานจังวะ เจ้าของมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อยากจะเห็นผมโซโล่หรือยังไงวะ เพราะฉลามถ้าเกิดเราไม่มีเรือนะ มันจะไม่เกิดเลยนะ เพราะฉลาม เจ้าของมันอยู่นู่น มันน่าจะรอจังหวะลัด อย่างที่ผมบอกนะ มันสามารถลัดกันได้ เนี่ยเลือดเหลือน้อยแล้ว มึงออกมาลัดได้แล้วแหละคุณรู้ นี่ไง เริ่มแล้ว เริ่มลงมือแล้ว เอาหายไปไหนวะ มีผลแมงมอส เอ้ย ลัดไม่ ไม่ลัดว่ะ แสดงว่ามันในนี่ ช่วยกันตีได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว ช่วยกันตีได้ เราได้อะไรมามั่ง ไหนดูดิ ได้ลูกตามาหนึ่ง ได้ ฟันมาหนึ่งนะ ฟันเมกา นะครับ เราได้มาทั้งหมดสองอันนะ ที่เหลือเขาจะไปหาต่อนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำของอะไร เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ โอเค หากชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย